ครับก็พบกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้เพื่อนๆทาง YouTube ชมว่านไก่แดงกันนะครับนี่ว่านไก่แดงป่า ต้นสีแดงนะครับว่านไก่แดงป่าสุดยอดความสวยงามนี่ครับดอกของมัน ใบลำต้น มีว่านสักเหล็ก นี่ครับราวุธป่าต้นนี้ ราวุธป่าใบไม่ลาย เถาของมันนะครับราวุธป่าเยอะ ที่นี่ ต้นทังนะครับ นี่เป็นป่าป่าดงดิบสุดยอดนะครับนี่ นี่พามา ถ่ายให้เพื่อนดูกันนี่ครับ ว่านไก่แดง ไก่แดงป่านะครับสุดยอด สุดยอดว่านพระยาไก่แดงนี่ครับยอดของมัน ก็ถ่ายให้เพื่อนดูกัน นี่ครับว่านไก่แดง นี่ต้นของมันต้นว่านไก่แดง ในป่าดงดิบนะครับนี่ ส่งให้เพื่อนกันทั่วประเทศเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สอง เจ็ด แปด ห้า สาม เก้า หนึ่งนะครับ ว่านทุกชนิดที่เรามีนี่ต้นว่านกีบแรดหรือ กีบม้าลมเกือกม้าลมนะครับ ก็ส่งให้เพื่อนเหมือนกันนะครับว่านชนิดนี้ สุดยอดในป่าแบบนี้ครับ ว่านไก่แดง พาเดิน ดูใน ลำน้ำลำคลองกัน นี่ครับ นี่เป็นป่าดงดิบแล้วนะครับพ้นจากสวนก็เป็นป่าดงดิบ นี่กีบแรด เถาเล็กของมัน นี่เถาเล็กที่เราจะส่งให้เพื่อนกันนะครับแบบนี้ ต้นนี้ว่านฤาษีนางครวญ นี่ครับว่านฤาษีนางครวญต้นของมัน นี่หัวครับ หัวของมัน นี่หัวของมันนะครับ ดูความยาว ความใหญ่หัวของมัน นี่ครับ นี่ลองดู ยาวเกือบ ห้าสิบเซนนะครับต้นนี้หัวของมัน สุดยอดที่นี่ ป่าลำโนไพร นี่ชุดสาย บอนเต่าบอนร่มนะครับ ว่าน สายกวักมหาพรหม นี่ว่านพระยาสามสิบสองเมียออกลูกแล้ว พระยาสามสิบสองเมีย นี่ว่านลูกไก่ทอง ลูกไก่ดำชนิดนี้ สุดยอดความสวยงามเหมือนกันนะครับ ก็เดินมาเจอว่านพิษพอดีนะครับว่านสามแก้ว นี่ ต้นของมัน อยู่เหมือนกันนะครับกับใบ ว่านช้างร้องจะอยู่ใกล้ๆกัน ต้นนี้ก็เจ็บปวด แสบปวดทรมานเหมือนกันนะครับแต่ไม่หนักเหมือนว่านหลังตังช้างหรือว่าว่านช้างร้องนะครับจะเจ็บ น้อยกว่า เดินถ่าย เดินก็ต้องระวังไปด้วยครับดูไปด้วยมันมี ตัวทากนะครับตัวทาก ขึ้นกัด นี่ครับค้างคาวดำหรือว่านฤาษีนางครวญนะครับ ต้นใหญ่ พาเพื่อนดู ดูแถวริมน้ำนี้ นี่ก็ ต่อแป๊บไปใช้น้ำด้านล่างนะครับ จะต่อออกไปใช้ที่หมู่บ้าน จะดู ตัวทากจะขึ้นมาอีก ดูหัวหัวนี้ว่ามันใหญ่หรือไม่ครับว่าน ฤาษีนางครวญ หากหัวใหญ่ก็หักไปทำยา เอาไปทำยานะครับเพราะมันเยอะในป่า ต้องใช้หัวใหญ่ๆแบบนี้ หัวนี้ก็ไม่ใหญ่นะครับแต่ก็พอจังพอใช้ได้อยู่ ว่านฤาษีนางครวญ หัวนี้ก็เล็ก ก็ใช้ได้ครับหัวนี้ หากเราพาไปปลูกก็ต้นมันจะใหญ่ แบบนี้ทันทีนะครับแบบนี้ทันที เราเอาใบออกหมด พาไป ตั้งโยนไว้มันก็ ขึ้นหอกขึ้นนะครับต้นนี้ปลูกง่าย ว่านฤาษีนางครวน เรามาถ่ายกันในป่าเลยวันนี้ครับ ลูกว่านกันหมากเศรษฐีก็เริ่มจะสุกช่วงนี้ นะครับกันหมากเศรษฐี ต้นกีบแรดเยอะครับกวางนี้ต้นใหญ่ ว่านกีบแรด นี่เดินถ่ายให้เพื่อนดูกันในป่าวันนี้ สุดยอดเหมือนกัน เจอเยอะนะครับว่านพระยาเย็น ว่านฤาษีนางครวญ ว่าน เต่าทองนำโชค ดูว่าน กับ ฤาษีนางครวญ ชุดนี้ ถ่าย ให้เพื่อนดูไป ตอนเรามาเก็บกันนะครับก็ดูต้นใหญ่ๆหัวใหญ่ๆหากมันไม่มีหัวใหญ่เราก็ไม่เก็บมันนะครับ ไม่เก็บมันไม่เอามัน ต้นนู้นก็ใหญ่ นี่ครับรากของมันนี่ รากต้นใหญ่ของมัน นี่ครับฤาษีนางครวญ เถา อยู่แบบนี้นะครับ ล้างน้ำ นี่ครับเถาของมันว่านฤาษีนางครวญ นี่ปาก ที่เขาทำกั้น พาน้ำไปใช้ด้าน หมู่บ้านนะครับ นี่ กีบเรศ ต้นของมันว่านกีบเรศ นี่ครับเพื่อนๆเราเก็บมาแล้วนะครับ เถาฤาษีนางครวญ นี่ไก่แดง ครับว่านไก่แดงป่า นี่ครับ เราเก็บส่งไปให้เพื่อนด้วยนะครับแล้วก็พาไปปลูกไว้ที่บ้าน สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับของลุงสมชาย เรามีคลิปอะไรก็จะได้รับชมกัน โปรดติดตามชมกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ